คุณสัตย์คุณและคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองชิมอาหารพื้นบ้านของคนลาวเวียงในตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับเขาบอกว่าอาหารพื้นบ้านจานนี้นะครับคนที่นี่เขากินกันมาตั้งแต่ก่อนต้นกรุงรัตนโกสินทร์แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปหาหน่อไม้กันก่อนครับ วันนี้ลุงชำนาญชาวบ้านหนองเต่าดำตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี จะพาผมไปขุดหาหน่อไม้เพื่อเอากลับไปทำอาหารพื้นบ้านของคนลาวเวียงบ้านเลือก ซึ่งเขาจะสืบทอดประเพณีการกินอาหารพื้นบ้านแบบนี้มานานกว่า 200 ปีแล้วครับ ลุงชำนาญพาผมไปเลือกตัดหน่อไม้ไผ่หวาน ซึ่งเป็นช่วงที่กำลังกินพอดีครับ วิธีการตัดลุงชำนาญจะใช้มีดเล่มใหญ่ๆ ก่อนจะใช้ค้อนทุบไปที่สันมีดแบบนี้ครับ
อันนี้
ตัดให้ถึงโคนเลยเหรอฮะ
ค้อน โคน
แล้วเราเฉือนไม่ได้เหรอ
มัน ไม่ได้
เพราะอะไรครับ
มันช้าไปถ้าอย่างนี้เอานี้ตอกแล้วมันจะเร็วพึด 2-3 ทีก็ขาดแล้ว
ก็ขาดแล้ว แล้วมันจำเป็นไหมว่าเราต้องตัดยังไงที่บอกว่ามันจะตายไม่ตายหรือมันจะขึ้นหน่อไม่หรอ
มันไม่ขึ้นอยู่แล้วถ้าตัดมันก็ไม่ขึ้น
และหน่อไม้ที่ลุงชำนาญเลือกตัดอายุประมาณ 2 สัปดาห์ เหมาะสำหรับเอาไปทำอ่อมพอด ซึ่งเป็นอาหารเฉพาะถิ่นของคนลาวเวียงที่นี่ครับ
ก็ดูว่า มัน ขึ้นประมาณเนี้ยถ้ามันยาวขนาดนี้ หรือเล็กกว่านี้ก็ตัดได้เลย
อย่างนี้อายุประมาณสักกี่วันกี่เดือน
อันนี้ประมาณ2 อาทิตย์เศษๆ ตรงโคนมันจะอ่อนอยู่ตรงเนี้ย มันอ่อนอยู่ก็ใช้ได้เลย เอาไปต้มน้ำไม่ต้องน้ำไม่ต้องเอาทิ้งน้ำต้มน้ำเดียวก็ใช้ได้
หลังได้หน่อไม้มาแล้วให้เอาไปซอยแบบนี้ครับ ก่อนเอาไปต้มให้สุก จากนั้นให้คั้นน้ำใบย่านาง แล้วตำเครื่องพริกแกงครับ มีพริกแห้ง หอมแดง ตะไคร้ กระชาย แล้วเอาน้ำใบย่านางตั้งไฟให้เดือด ใส่หน่อไม้ที่ต้มสุกแล้ว ก่อนจะใส่เครื่องพริกแกงครับ ใส่ไปย่าง ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำปลาร้า เมื่อรอจนสุก ให้ใส่ใบแมงลักและโรยข้าวคั่วปิดท้ายครับ
ปอกเปลือกของหน่อไม้ให้หมด แล้วก็ตรงโคนเราก็ตัดออก เพราะมันแข็งเรากินไม่ได้อยู่แล้ว พอเราตัดออกเลาะออกไปหมดแล้วแล้วก็ล้าง ล้างเสร็จแล้วก็มาสับ สับมันสับมะละกอเนี่ยนะ
อ่า
แล้วก็ฝานฝานเสร็จแล้วพอเราได้แล้วเราก็เอาไปต้ม
ต้ม
แต่ถ้าเป็นไผ่หวานบางทีเราไม่ต้องต้มก็ได้
น้ำใบยะนางตั้งไฟว่างั้นเถอะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ใส่หน่อไม้อ๋อครับ
ใส่หน่อไม้ พอมันเดือด เราก็ตำพริกแกง พอเราต้มยะนางกับหน่อไม้เดือดเราก็ใส่พริกแกง
พริกแกงที่เราตำ
พริกแกงที่เราตำพอมันเดือดเราก็ใส่ปลาปลาก็คือปลาทูเราเอาไปย่างหน่อยมันจะหอม พอใส่แล้วก็ไม่ต้องไปคนอะไรมัน พอเสร็จทีนี้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งทีให้มันสุกทีนี้เราก็เติม
ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้มันสุก เติมปรุงรส
ปรุงรสใส่
มีอะไรบ้างเราปรุงรสใช้อะไรบ้าง
น้ำปลาใส่น้ำปลาร้า เราก็ใส่ผักก็คือชะอม
ชะอม
แล้วก็ใบแมงลัก
ใบแมงลักแค่นั้นเอง
ค่ะ แล้วก็ให้เดือดอีกหนึ่งที พอเดือดหนึ่งทีปุ๊บก็ใส่ข้าวคั่ว
อ๋อข้าวคั่วโรยปิดท้าย
โรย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 ปิดท้าย แล้วก็คนคนคน
ก็เสร็จแล้ว
แล้วก็รีบยกยกยกลง เพราะว่าข้าวคั่วมันโดนไฟมากเดี๋ยวมันจะเหนียวมาก
ลาวเวียงบ้านเลือกเป็นกลุ่มคนอพยพมาจากเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวในช่วงกรุงธนบุรีจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นอกจากนั้นยังมีการเรียกคนกลุ่มลาวเวียงนี้ว่าลาวตี้เพราะว่าคำลงท้ายประโยคจะมีคำว่าตี้เสมอครับ คุณผู้ชมครับ แกงที่เราเห็นเนี่ย คนลาวเวียงเขามีชื่อเรียกเฉพาะว่าแกงอ่อมพอดหน้าตาก็เหมือนแกงอ่อมทั่วไปที่เราเคยเห็นกันหรือคล้ายๆกับแกงเปลือกเพราะใช้น้ำใบยะนางเป็นตัวน้ำตัวเครื่องปรุงหลักถามว่าทำไมถึงว่าคนลาวเวียงเขาถึงเรียกว่าแกงอ่อมพอกเขาบอกว่า มันเป็นชื่อเรียกที่แกงที่ว่าทำน้ำแบบขลุกขลิกน้ำน้อยๆไม่ต้องเยอะมากแค่ท่วมแค่พอท่วมตัวหน่อไม้ที่เราใส่ไป รสชาติก็จะเค็มเผ็ด แบบแกงเปิดแกงอ่อมธรรมดาทั่วไป แต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอาหารดั้งเดิมที่คนที่นี่เขากินกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเขาตั้งแต่เขายังไม่เข้ามาอยู่ในฝั่งไทยของเราตั้งแต่เขายังอยู่ที่เวียงจันทร์ในประเทศลาว ช่วงนี้ถ้าอยากจะลองกินแบบผมฮะมาที่นี่ได้ครับ ในตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ